สวัสดีครับ doctor Team Slender Expert นะครับผม นี่จะมาแบ่งปันนะครับ นะครับ ปัญหาโลกแตกนะครับ ดื่มน้ำเท่าไหร่นะครับ ต่อวันจึงจะดีต่อสุขภาพนะครับผม จริงๆหลายหลายหลายคนนะครับก็จะบอกว่าเออดื่มน้ำเนี่ยวันหนึ่งก็ดื่มเท่าที่อยากกินก็พอนะครับ บางคนก็ว่าดื่มวันหนึ่งต้องสี่แก้วบ้างแปดแก้วบ้างหกแก้วบ้าง บางคนบอกว่าดื่มน้ำมากๆระวังนะไตจะพัง เดี๋ยวไตทำงานหนักนะครับ วันนี้ก็จะมาเฉลยนะครับ ปัญหาเราเหล่านี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราเข้าใจเรื่องการดื่มน้ำหน่อยจะรู้เลยว่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่น้ำเปล่าจริงๆนะครับผมนะครับวันนี้จะขอขอพูดสไตล์หมอความงามกับหมอชะลอวัยนะครับ ซึ่งอาจจะดูลงรายละเอียดนิดนึงนะครับ แต่ฟังเพลินๆนะครับสนุกดีนะครับ วันนี้จะแบ่งปันนะครับสามเทคนิคดื่มน้ำให้ดีต่อสุขภาพไต นะครับ หน้าใสนะครับนะริ้วรอยมาช้านะครับ แล้วก็ขับถ่ายดีนะครับ ครบเลยนะครับนะครับ มีสามเทคนิคด้วยกันนะครับ อย่างแรกคือดื่มน้ำให้พอนะครับ ดื่มน้ำให้พอนะครับ ในนิยามของผมก็คือ ปริมาณน้ำต่อวันที่ต้องทานนะครับ วิธีสูตรคำนวณคือ เอา สี่สิบสามจุดห้า ฟังชัดๆนะครับ สี่สิบสามจุดห้า คูณน้ำหนักตัวของคุณเองนะครับ อย่างเช่นนะครับ เอาง่ายๆผู้หญิงนะครับ สมส่วนตัวไม่สูงมากนะครับ หนักสักห้าสิบกิโลแล้วนะครับ สี่สิบสามจุดห้า คูณน้ำหนักตัวประมาณ ห้าสิบกิโลก็ได้ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หน่วยคือเป็นปริมาณน้ำเป็น ซีซี หรือมิลลิลิตรต่อวันนะครับ ดังนั้นสมมติว่าเราเอา สี่สิบสามจุดห้า คูณน้ำหนักตัวแล้ว คนนี้ได้ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตีเป็นเลขกลมๆนะครับ ก็ตีถ้า สองพัน นะครับ ก็เท่ากับน้ำประมาณ แปดถึงเก้า แก้วต่อวันนะครับ ก็ลองไปคำนวณดูนะครับ อันนี้ง่ายๆนะครับผม สอง นะครับ ดื่มน้ำเปล่านะครับ นอกจากดื่มน้ำให้พอแล้ว น้ำ น้ำให้พอที่ผมพูดถึงเนี่ย คือต้องเป็นน้ำเปล่าเป็นหลักนะครับ น้ำเปล่าเป็นหลัก สี่ น้ำเปล่าเนี่ยที่ดีที่สุดในนิยามของหมอความงามและชะลอวัย น่าจะเป็นน้ำแร่นะครับ น้ำแร่นะครับ เพราะว่าน้ำแร่มีสารอาหารที่ ที่เป็นพวกเกลือแร่นะครับ บางอย่างนะครับ แล้วก็มีฤทธิ์เป็นด่างนะครับ กินแล้วจะไม่แก่เร็วนะครับ ไตจะไม่ทำงานหนักนะครับผม แล้วก็ร่างกายจะไม่สูญเสียแคลเซียม หรือว่า เกลือแร่บางอย่างออกไปเมื่อเราดื่มน้ำชนิดที่เป็นพวกน้ำกรองชนิด อาร์ โอ หรือ Reverse Osmosis ที่มีขายตาม ห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับ หรือว่าตามพวก เซเว่น อีเลฟเว่น นะ Family Mart อะไรประมาณนี้นะครับผม ข้อสามนะครับ ลดน้ำหวานกาแฟ นะครับ ชากาแฟประมาณนี้นะครับลดน้ำหวานชากาแฟสักนิดหนึ่งจะดีนะครับแต่ถ้าคุณบอกว่าจำเป็นเลยโหไม่กินไม่ได้เลยถ้าถ้าไม่กินนะ ก็ง่วงนอนเลยหาวทั้งวันทำงานไม่ได้ผมก็แนะนำแบบนี้ครับถ้าคุณดื่มน้ำ ที่เป็นน้ำหวานชาหรือกาแฟหนึ่งแก้ว คุณต้องดื่มน้ำ เปล่าหนึ่งแก้วเพื่อไปขับมันออก ถ้าคุณดื่ม น้ำหวานบวกชาหรือกาแฟสองแก้วต่อวันคุณต้องดื่มน้ำเพิ่มขึ้นจากสูตรที่ผมคำนวณตอนแรกเพื่อ เอาชากาแฟน้ำหวานของคุณออกด้วยนะครับเนาะเป็นการรับประทานเพิ่มเติมอย่างเช่นผมดื่มน้ำวันละแปดแก้วอยู่แล้วถ้าวันไหนดื่มชากาแฟ ผมจะดื่มน้ำน้ำเปล่าเพิ่มเข้าไปอีก หนึ่งถึงสอง แก้วเพื่อขับชากาแฟออกนะครับดังนั้นพื้นฐานคือ คนที่หนักห้าสิบกิโลควรดื่มน้ำวันละแปดแก้วนะครับและบวกเพิ่มขึ้นเมื่อเราดื่มน้ำหวานชากาแฟไปด้วยนะครับผมเนาะดังนั้นนะครับวิธีการคำนวณง่ายๆนะครับจะได้เคลียร์นะครับเพราะว่าบางคนก็จะไปเถียงกันว่าเท่าไหร่ถึงพอผมบอกว่า สี่สิบสามจุดห้า คูณน้ำหนักตัวคือปริมาณ น้ำที่พอสำหรับแต่ละคนซึ่งแต่ละคนน้ำหนักไม่เท่ากันปริมาณน้ำที่กินไม่เท่ากันแต่ส่วนใหญ่คุณหมอที่แนะนำบางท่านจะแนะนำรวบๆไปเลยว่าประมาณ หกถึงแปด แก้วอย่างน้อยต่อวันนะครับขี้เกียจอธิบายสูตรเขาก็เล่าให้ฟังไปเลยว่า หกถึงแปด แก้วนะครับถ้าสำหรับผมก็ แปดถึงสิบ แก้วต่อวันอย่างน้อยนะครับถ้าเป็นคำแนะนำของผมนะครับจำไม่ง่ายถ้าขี้เกียจคำนวณนะครับผมเนาะจริงๆคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมรี revise ใหม่นะครับเพราะว่าอันเก่าผมใส่เสียงเพลงดังเกินไปนะครับแฟนแฟนเพจบางท่านก็ช่วยแนะนำว่าอยากให้ลดเสียงเพลงลงหน่อยผมก็เลยทำใหม่เลยแล้วก็พูดใหม่นะครับจะได้ความชัดเจนขึ้นนะครับผมนะแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวยหุ่นดีสุขภาพดีแล้วก็ไร้ริ้วรอยนะครับสวัสดีครับ